อ่าต่อครับเชิญครับ
น่าจะมีเท่านี้นะคะคุณลุง
โอเคขั้นนี้มีเท่านี้เพราะฉะนั้นก็ทำเช้ากลางวันเย็นอะไรก็ตามทีมันไม่มีการสูญเสียไม่มีความไม่มีคำว่า มันจะคลีนร่างกายไปเรื่อยครับคลีนคลีนไปเรื่อย นะพลังงานที่ไม่บริสุทธิ์มันจะออกจากตัวไปเรื่อยออกจากตัวไปเรื่อยครับจนกระทั่งเราจะผ่องและผิวพรรณจะผุดผ่องด้วย
ค่ะ
นะ เบาหัวเบาตัวหายใจโล่งขึ้นหัวเมื่อกี้ที่มันเบาหัว ครับ
ค่ะ
ครับ อีกคำหนึ่งเป็นภาษาสุดท้ายเป็นภาษาของลุง แล้วก็พูดบ่อย แต่แต่แมนก็พูดบ่อย แต่แต่แมนก็บอกว่าไฟเฟ ไฟเฟ ก็คือไฟฟ้า
ค่ะ
แต่ฝั่งลุงคือไฟฟ้าเป็นไฟฟ้าสถิตซึ่งเป็นไฟฟ้าธรรมชาติที่อยู่ในร่างกายคุณมัน work แล้วครับ ตัวนี้คือตัวที่สุดสุดของที่สุดครับ
โอ้
นะเข้าสู่ระบบเข้าสู่ระบบประสาทแล้วต่อไปมันจะรายงานเรื่องของหูตาจมูกลิ้นกายต่อไป
ขอบคุณค่ะ
โอเคต่อไปมันจะแยกส่วนให้ อ่า โอเคนะคุณได้ตัวรวมแล้วต่อไปก็จับแยกเฮ้ยได้หูเฉพาะเว้ยได้ตาเฉพาะเว้ยได้จมูกเฉพาะเว้ยได้ลิ้นรสชาติเฉพาะเว้ยแล้วผิวกายทั้งหมดมันจะ สุดท้ายจะเป็นองค์รวมทั้งหมดนะครับก็จะรู้ว่าเฮ้ยนี่เหรือพลังงานบริสุทธิ์มันอยู่ในตัวเรา มันตื่นแล้วมันถูกหลับแล้วมันหลับมาตั้งนานแล้วหลายโคตรอย่างนี้ดีกว่าอ้าวโอเคไหม ฮะหรือว่าหินทับก็ว่าได้สำนวนพุทธะสำนวนสาธุถูกหินทับมา เขาก็เรียกว่าอนุสัย หินทับกับอนุสัยภาษาต่างประเทศตะวันตกเขาจะบอกว่า subconscious นั่นเอง
อ๋อ
บัดนี้ตัว sub
บางบางคนก็
ฟัง บัดนี้ตัวตัวที่เขาเรียกว่า subconscious ได้ถูกเปิดแล้วจ้า มันงัดออกมาแล้วจ้า
อ๋อ
นะ โอเคไหม subconscious ง่ายคือความรู้สึกมันตายด้าน บัดนี้คอรสอมาแล้วคือความรู้สึกมาแล้วเปิดอาซาแล้วตอนนี้ โอเคไหมนี่คือสิ่งที่มันมหัศจรรย์มากในตัวคุณ มันอยู่ในตัวคุณและสิ่งที่ตัวคุณมันทำงานมันทำงานเพราะคอรสอเพราะไตเติ้ลแมนเขากระแทกเขาแดกดันเขากระแทกไปแต่นี่แน่ๆคุณรู้จักลุงก่อน ใช่ไหมฮะ นี่คือจริงๆมันมาจากลุงออกแต่ activity นาทีนี้ผมมอบให้ไตเติ้ลแมนเขา hand handle handle โอเคไหม ที่ผมผมบอกว่าคิดแทนพูดแทนลุงได้เลย ลุงก็นั่ง
ค่ะ
เล่นๆของลุงไปงี้แหละครับ ดูว่าหน้าจอเขาจะมันยังไงแบบไหนจะคุมหน้าจอให้ว่าเออคนนี้ได้คนนี้ไม่ได้ประมาณนั้นก็ส่งซิกให้กับทางด้านไตเติ้ลแมนเขาบอกต่อคนนี้น่าน่าสนใจอย่างนี้เป็นต้น นะ โอเคไหมคล้ายๆลุงตรวจข้อสอบอยู่โอเคไหม ไตเติ้ลแมนกำลังทำพาพาทำข้อสอบหนึ่งสามสี่ห้าโอเคไหม
ลืม
นะนะขอให้เข้าใจในบทบาทว่านี่คือเราศึกษาโดยธรรมชาติต้องศึกษาโดยวิธีนี้โดยไม่มีวิทยาศาสตร์ใดๆมาเกี่ยวข้องเลย
ค่ะ
เห็นไหมครับ เอาละเชิญต่อครับหรือว่าจะสรุปตามใจนะ
คุณลุงคะหนูหนูถ้าอ่าเอ่อน้องสาวหนูที่อังกฤษเขาก็สนใจค่ะคุณลุงแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าหนูจะบอกเขาว่าบอกบอกอ่าให้ลองทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อืม อืม
หนูหนูจะมีแบบว่าหนูจะมีความสามารถที่จะแบบว่าเอ่อ
ตอบได้แล้วครับตอบได้แล้วส่งคลิปให้เขาไปเลย
ดูเขา
เธอลองทำตามนี้สิอ้าว แล้วแล้วผลลัพธ์จะอยู่ที่ตัวคุณ ก็คืออยู่ที่ตัวน้องสาวนั่นแหละครับ เหมือนคุณได้รับเหมือนกันเป๊ะครับถ้าสงสัยใหญ่ดีประการใด ไตเติ้ลแมนเขามี stage ของเขาเวทีของเขาถามเขาไป นะที่บอกว่าทำการบ้านทำการบ้านนั่นแหละนั่นแหละ เขากำลังจะหาทางช้อนให้ทุกคนในโลกนี้ถ้าใครต้องการไอ้ศาสตร์ทางด้านนี้โอเคไหม อ่าศาสตร์นี้มันศาสตร์ธรรมชาติโอเคไหม เออวิทยาศาสตร์เอาไว้ข้างตัวไกลท้องผมนี่เตะข้ามคลองในวิทยาศาสตร์โอเคไหม <laughs> เออเพราะลุงจะรู้วิทยาศาสตร์มันทำลายธรรมชาติอ่ะ อ่า
คุณคุณลุงคะหนูพ่อพ่อหนู <laughs> หมอบอกเอ่อมดมดบอกว่าเอ่อประสาทหูเสื่อมมาตั้งหลายปีมากๆเลยอะ
เขาพูดไม่ผิดหรอกครับ เขาพูดไม่ผิดเขาไม่มีอะไรผิด แต่เขาช่วยได้โดยวิธีไหนการช่วยนั้นเขารองรับรับรองหรือเปล่า อ่าการันตีไหมครับที่เขาช่วยเนี่ย กี่ปีมาแล้วมีแต่ค่าใช้จ่ายหรือเปล่าเที่ยวไรเที่ยวคืออย่างนี้เป็นต้น เรื่อง
แพงมากคุณหมอ
ใช่ แนวทางเราเนี่ยไม่กินไม่ทาไม่ฉีดนี่มันโอ้โหมัน over acting สังเกตนะฮะแต่แต่แมนพอเวลาเขา show off เขาก็ over acting ถูกด่าชิบหายเลย แต่เขาก็ไม่สนเพราะอะไรเขาก้าวข้ามคำถูกด่าเรียบร้อยแล้วเขาไม่สนแล้วปล่อยให้เป็นเหยื่อของมดหมูปูปลาไปประเภทนั้นโอเคไหม แล้วก็ช้อนในสิ่งที่เราทำได้เนี่ยนาทีที่กำลังทำงานช้อน สิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เวลานี้นะครับ เอา สิบเปอร์เซ็นต์ มาเป็นตัวแทนให้ได้และเผื่อแผ่แบ่งปันต่อนี่ความคิดพวกเราเป็นอย่างนั้นนาทีนี้ครับท่าน
ค่ะ
นะโอเคคุณเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งในหลายๆคนที่ผ่านกระบวนการต่างๆมานี่ ยี่สิบสามสิบปีพอลุงทำงานเผยแพร่ตั้งแต่ปีสี่สิบเผยแพร่เผื่อแผ่มาตลอด ก็มา inner กับทางด้าน TikTok เวลาเนี่ยครับมันไวทันใจโป๊ะเป๊ะเชียช้าช้าช้าเพียงของ สองสาม วินาทีนั่นเองในการสื่อสารกัน ต่อไปควอนตัมมายิ่งแน่วแน่กว่านี้เยอะ แต่ควอนตัมนี่เป็นอันตรายกับมนุษยชาติมาก บอกให้ทราบไว้รุนแรงมาก มันจึงมีพอ พี อี พลังงานบริสุทธิ์เข้ามาช่วยในขณะนี้คนไหนเข้ามาถนนสายนี้ได้ทันก็แสดงว่าจะเป็นการป้องกันไว้ในตัวเสร็จสับ ไม่ให้ไม่ให้ผลของของของวิทยาศาสตร์ที่บอกว่าเป็นความถี่เนี่ยที่บอกว่าควอนตัมมาทำลายมนุษย์ ผมกล้าพูดอย่างนี้ทำลายมนุษย์สัตว์และก็พืชด้วยครับควอนตัมเนี่ยดีไม่ดีจะไม่มีผลไม้รากไม้กินกันเพราะมันจะไม่เกิดดอกเกิดผลเหลือเชื่อมากครับ ควอนตัมดีไม่ดีมันทำลายไม่ชั้นบรรยากาศไม่ให้ก่อกันไม่ให้ก่อติดกันระหว่างไฮโดรเจนกับออกซิเจนคือน้ำนั่นเองครับ มันก็แห้งแล้งกันวายป่วงเลยแหละครับเรื่องนี้ ดีแล้วที่มีลุงหงอกกับพนักงานมาช่วยไอ้ตรงนี้ให้อยู่เวลานี้ มีกี่คนจะรู้ตรงนี้ นะอย่างน้อยหนึ่งคนก็คือหนึ่งในล้านอะ อย่างนี้เป็นต้น เราพอใจมากนะอ่า อ่าเมื่อเวลาเป็นหนึ่งในล้านมันก็มีสองในล้านต่อไปครับ
หนูยินดีค่ะคุณลุงอ่ะยินดีที่ที่ เอ่อ ยินดีถ้าถ้าจะพูดว่ายังไง <laughs> เอ่อหนูหวังว่าว่าหนูจะมีความสามารถที่จะช่วยช่วยช่วยคนได้อะค่ะ
ถูกต้องครับต้องช่วยตัวเองก่อนต้องเข้าใจตัวเองเห็นตัวเองจนหมดตัวตนตัวของตัวเองยิ่งดีครับชาตินี้ชาติสุดท้ายเลยล่ะครับ
โอ้คุณลุงยังยังอยากเกิดอีก
เข้าใจคนที่มีความสุขทั้งโลกก็จะเป็นอย่างนั้นทุกคนแหละครับ ครับ อย่างนั้นทุกคนแต่คนไหนที่มีความทุกข์ในโลกนี้โอ้โหเมื่อไหร่มันจะตายวะเนี่ย อ่าบางทีบอกว่าโชคดีที่ตายก่อนเงี้ย อ่ามันมีคนคิดอย่างนี้เลยนะทุกวันเนี่ยครับ <laughs> เพราะอยู่แล้วมันก็ จะหิวก็ไม่ได้กินง่วงก็ไม่ได้นอนร้อนก็ไม่ได้อาบน้ำคันก็ไม่ได้เกา อะไรต่อก็ทรมานอย่างเดียวสิครับติดเตียงอ่าเห็นไหม เราจะต้องกันต้องป้องกันไม่ให้มนุษย์ติดเตียงโอเคไหมครับ ทุกวันนี้คนติดเตียงก็เป็นเครื่องมือ ใครก็ไม่รู้ นะก็ไม่เอาไม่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 ไปเราป้องกันไม่ให้ใครติดเตียง
หนูหนูหนูในความคิดของหนูนะคะคุณลุงคือคือคือศาสตร์ของคุณลุงเนี่ย
โอเคไหม
จะจะบอกว่าศาสตร์ก็ได้ไหมหรือเปล่านะคะ
ฟัง
คือคือหนู
ฟัง
คนที่จะแบบที่จะสนใจเนี่ยอ่ะอันนี้หนูหนูอิงตัวเองนะคะ
อืม
คนนั้นน่ะต้อง ต้องเออหนูอาจจะเป็นคนเชื่อคนง่ายหรือเปล่าคุณลุงหนูจะหนูหนูจะเชื่ออะไรที่แบบว่าคนอื่นเขาไม่ค่อยเชื่อนะหนูจะพูดว่ายังไงคุณลุงหนูจะเป็นคน
ดีแล้ว
ประหลาดประหลาดสักอย่าง
ดีแล้วฟังเป็น concept ของลุงนะคำว่าอย่าเชื่อฟัง ฟังให้ดีนะความจริงคำว่าอย่าเชื่อมันมาจากพุทธะ ห้ามเชื่อหลักกาลมสูตรสิบข้อสิบประการไง ห้ามเชื่อคนเกิดก่อน เขาเล่าว่า เล่ามาเรื่อยเล่ามาเรื่อย ห้ามเชื่อคนเกิดก่อนเขียนไว้ เห็นไหมตำราไงนั่นเห็นไหม เห็นหรือยัง ห้ามเชื่อคนที่เราเห็นว่าเขาคือครูเราห้ามเชื่อครู เห็นไหมสามอย่างไม่เชื่ออยู่อยู่ไงมนุษย์โลก ทั้งหมดรวมแล้วหลงจ้งต้องเชื่อตัวเราเองเห็นไหมเออ ใช่ไหมครับ เราคอนเน็กในสิ่งที่ไม่เชื่อนั้นได้หรือว่าเชื่อนั้นได้แต่ที่สุดต้องมาเชื่อตัวเราเอง มั่นใจตัวเอง อัตหิตโนนาโถครับตรงนี้ชัดเจนไหมครับมันถึงยุคตรงนี้แล้วครับท่าน